ราคาทองวันนี้ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรับลง สามร้อย บาท ล่าสุดปรับ หก ครั้งแล้ว สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินก็มีข่าวสารเกี่ยวกับราคาทองคำมาฝากกันค่ะ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองคำประจำวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรับลง สามร้อย บาท โดยราคาทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สี่หมื่นห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท สี่สิบแปด สตางค์ และขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ราคาทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท และขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท โดยระหว่างวันมีการปรับเปลี่ยน ในครั้งที่สองปรับลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่สามปรับลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่สี่ปรับลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่ห้าปรับขึ้น ห้าสิบ บาท และครั้งที่หกปรับขึ้น ห้าสิบ บาท ซึ่งส่งผลให้ราคาทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่บาทละ สี่หมื่นห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท สี่สิบแปด สตางค์ และขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนราคาทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท และขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สำหรับราคาทองคำตลาดโลกอยู่ที่ สองพันหกร้อยสิบหก ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขอบคุณที่มาจากสมาคมค้าทองคำค่ะ